<laughs> เออ
มนุษย์ตัวเล็กมนุษย์ตัวเล็กค่ะ
ตัว เล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อ่ะมีคำถามอื่นๆอีกเยอะเลยลองกดดูไหมว่ามีอันไหนอีก
ไหนอะ ให้ใครกดยุคคุณกดหรือผมกด
อ่ะมี วีวีกดละวีกดละขึ้นมาละ
โอเค
คำถามคือทำไมต้องเป็นพี่หมากเหรอคะพี่วี
เออใช่ ใช่เอออยากรู้อีกทีไหนพูดสิทำไมถึงเป็นทำไมถึงต้องเป็นพี่ หลังจากวันนั้นที่เราได้เจอกันแล้วก็พูดคุยกันบนโต๊ะอาหาร
วีคือวีอะบอกพี่หมากไว้ว่าวีอยากได้คนที่เล่นร้ายแล้วเชื่อ
เอ๊ะ
วีไม่ได้ใช้คำ
เอ๊ะ
ปะ
มันยังไงวะ
เล่น ร้ายแล้วเชื่อในที่นี้คือคือวีรู้สึกว่าบทเนี้ยมันเป็นบทที่มีการแสดงแล้ววีต้องการคนที่มี skill การแสดงที่ดี ซึ่ง
ว้าว
ก็เป็นคุณหมากปริญค่ะแล้วต่อมาแค่นั้นไม่พอวีรู้สึกว่า เหมือนเล่นร้ายแล้วเชื่อในที่นี้คือบุคลิกบางบางคนวีจะรู้สึกว่าแบบเล่นร้ายแล้วมันไม่เชื่อบุคลิกมันมันแบบ มันมันความเขาเรียกว่า range range ของของ character ที่คนคนหนึ่งแบบนักแสดงบางคนมันเล่นได้มันอาจจะไม่กว้างแต่ของพี่หมากวีรู้สึกว่ามันดูเป็น
อ่า
range ที่กว้าง
โอ้
คือดูแบบเล่น
โห
ได้แบบดูดูเชื่ออะไรเงี้ยและที่สำคัญก็รู้สึกว่า พี่หมากหล่อ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ ที่วีรู้สึกคือวีรู้สึกว่า เหมือนวีไม่เคยเห็นพี่หมากในกล้องหนังขนาดนั้นในความรู้สึกวีนะเท่าที่เท่าที่วีเห็นผ่านๆมาวีจะรู้สึกว่าวีเห็นในแบบกล้องละครแล้วก็กล้อง
เออ เออ
แต่ยังไม่เคยเห็นแบบกล้องหนังแบบแล้วก็แบบใช้ไฟที่มัน dramatic แบบ very cinematic อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงก็จริงก็จริงก็คือ
รู้สึกว่าหน้าพี่หมากเป็นหน้า cinematic มาก
ว้าวเหรอ
เออ ก็อยากเห็นส่วนตัวคืออยากเห็นแล้วก็นี้
อ๋อ
skill เลยเป็นพี่หมาก
อ๋อ
ก็เลยว่า
นึกว่า นึกว่าต้องการคนแบบร้ายๆคนแบบแบดแบด
อืม ก็น่ะคือถึงบอกว่ามันต้องเล่นแล้วเชื่อไง range ของพี่กว้างพี่เล่นได้แบบได้หลายดูดูเป็นคนที่เล่นได้หลาย character ด้วย character character หลายๆอย่างใช่ก็เลยเป็นพี่หมากค่ะแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
อืม โอ้โหกราบ
เป็นแบบ นี่คือแบบ choice หนึ่งจริงๆตอนนั้นคือแบบ วางพี่เป็น choice หนึ่งแล้วก็คุยกันว่าแบบคุยกับจ๊าบว่าแบบพี่หมากเขาจะรับเล่นปะวะเขาดูไม่ค่อยเล่น
โอ้โห
เออก็แบบ คิดอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าแบบรู้ว่าพี่ไม่ค่อยรับเล่น เอ็ม วี อะไรเงี้ย
เล่นดิก็ก็ก็รู้ว่ารู้ว่าเป็นวีพี่ตกลงเลยไงวันวันที่เราคุยกันไง
ใช่
เออ
ค่ะ
เต็มใจมากยินดีมากๆแล้วก็สนุกมากเลยอ่ะก็ก็ได้ทำงานกับแบบทีมใหม่ๆแล้วก็แบบเจออะไรใหม่ๆเจอแบบวัยรุ่นทำงานการทำงานแบบวัยรุ่นที่แบบเออจริงจังดีแฮะเขาเก่งมากเลย
เย้
คุณก็เก่งมาก
รู้ป่ะ ในกองรู้สึกเหมือนทำงาน thesis มากเลยอะ
ตอนตอน
คือความที่คนที่ทำงานด้วยกันเป็นแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่วีรู้จักกัน
อืม
เลยรู้สึกเหมือนทำงาน thesis เลยอะ
อืมอืม
เออ
สนุกสนุกสนุก
เนาะ
เนาะ
สนุกว่า อ่ะรับอีกหนึ่งคำถามไหม
มา
เราให้พี่หมากดีกว่า อ่ากำลังเลือก
โอเค
มีบอกว่าถ้าเป็นตัวเองใน เอ็ม วี จะยื้อกันไหมคะ
อืม ถ้าเป็นตัวเองจะยื้อไหม
อ่ะสมมติสมมติ let's say ว่าอยู่ใน situation ดีกว่าว่าถ้าถ้าพี่หมากเป็นตัวละคร ตัวตัวในเรื่องในเรื่องที่เราเล่นกันเนี่ยใน เอ็ม วี อ่ะ
อืมอืม
หมากจะ ถ้าถ้าเป็นตัวพี่หมากเอง สมมุติแค่สมมติ
ว้าว น่าสนใจมาก
อุ้ยอุ้ยไม่ควรคุณเขากำลังจะแต่งงานเฮ้ย
ไม่อ่ะ เฮ้ยคุยคุยได้ชิว
อันนี้เป็นเรื่องสมมติเอาไว้ว่าอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะคะไม่ไม่
เออเออ
ไม่ใช่เรื่อง
เออเออ
เออ
ถ้าเป็นเราเราก็คงถ้าเป็นเราเราก็คงบอกไปเลยอ่ะ
เออ
เออบอกไปเลยแต่เออบอกอะไม่ไม่แบบไม่แบบเรียกว่าอะไร ไม่เกรงใจขนาดนั้นเออเพราะว่าเพราะว่าคนเราอ่ะเวลาคบกันจริงๆมันก็คงต้องแบบพูดกันทุกวันการการแสดงออกมันก็ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เนาะ
อืม
อืม
จริงค่ะเป็น
เวีย
วีก็วีเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์ ต่อความรู้สึกของกันและกันแล้วต้องต้องบอกกันตลอดถ้ารู้สึกเบื่อบอกว่าเบื่อถ้ารู้สึกหมดก็ต้องบอกว่าหมดเพื่อที่
เนาะ
ถ้ายังอยากไปต่อเราจะได้ work กันได้แต่ถ้ามันจบแล้วมันจะได้อะไรเงี้ยสำหรับวีรู้สึกว่าต้อง
ถูกต้อง
อื
ถูกต้องถูกต้องอีกคนจะได้ไปต่อได้ไม่ใช่แบบเนาะยื้อเพื่อ
ม ยื้อเพื่อจะยื้อเพื่อ
เออเออเออใช่ใช่
หนึ่งคำถาม เพลินๆมีถามว่า ชอบซีนไหนที่สุดคะพี่หมาก
อืมชอบซีนไหนที่สุดเราก็ก็ต้องในรถแหละ ก็ต้องก็ต้องเราชอบมากเลยนะเว้ยตอนที่อยู่แบบ
อ่า
ที่อยู่ร้องเพลงแล้วก็น้ำตาไหลอะ Amazing มาก สุดยอดสุดยอด
แต่พี่
เออ
แสดงมาพี่หมากก็น่าจะแบบต้องเจออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วป่ะเพราะถ้ามองจริงๆแล้วการร้องเพลงอันนั้นมันก็เหมือนเป็นบทพูดบทหนึ่ง
อ่า เข้าใจเออแต่ว่าเออเก่งอ่ะเก่งเก่ง ภาพจำติดตาเลยแบบเฮ้ย วีแม่งร้องไห้ใส่หน้าเราร้องเพลงใส่หน้าเราด้วย <laughs> เก่งเก่งเก่งใช่แล้ววีชอบอันไหนวีชอบอันไหน
วี ส่วนตัววีวีชอบหลายฉากมากเลย
เหรอ
เอออาจจะเป็นวีวีพูดยากเพราะว่ารู้สึกว่าอาจซีน peak มันคือซีนในรถแหละก็จริงแต่ว่า
อืม
ส่วนตัวเพราะว่าด้วยความที่พอวีเขียนแบบมีส่วนกับการทำบทอ่ะมันทำให้รู้สึกว่า มันมี detail เยอะแล้วก็เลยชอบหลายอย่างอย่างซีนที่รู้สึกว่ารู้สึก ชอบเหมือนกันนะคือซีนตอนที่แบบเต้นรำแล้วแก้วแตก
เออ เออเราก็ชอบใช่
อะไรเงี้ยวีก็รู้สึกว่าเออวีชอบ
อ่า
เหมือนกันก็ดูดูแบบหลายดอกในเวลาเดียวกันกระแทกกระแทกกระแทกดี
อ่าา อ๋อเหตุนี่เหตุการณ์จริงป่ะครับหรือว่าแค่แต่งขึ้นมาครับเนี่ย
ไม่จริงอันนั้นแบบก็อย่างที่บอกไปว่ามันแบบถามว่าเรื่องราวของวีที่วีเอามาเขียนเป็นเพลงอ่ะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าในเอ็มก็เหมือนแบบหยิบบางอย่าง
อ่า
ที่ถ่ายไว้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือมันก็เป็นเรื่องเขียนขึ้นมาใหม่แหละสุดท้ายแล้ว เอ็ม วี นี้
อื
อืม
ม เก่งมาก
เธอก็เก่งมากเลยหมากปริญ
ชมกันเองนี่แหละโอเค <laughs> ชมกัน
กันคือแล้ววิว่ามันมีช็อตหนึ่งอันนี้วีเล่าให้ฟังว่า ครั้งแรกที่วีดู เอ็ม วี อ่ะช็อต ช็อตที่เป็นที่กล่าวขานของทุกคนตอนนี้คือช็อตใต้ผ้าห่มของพี่หมาก แล้วก็พูดว่า
เออ
I love you ช็อตนั้นอ่ะวีพูดเลยว่า จังหวะที่วีเห็นอ่ะวีแบบหัวใจหยุดเต้นหนึ่งจังหวะแบบอย่างเงี้ยแบบโอ้โหทรงพลังมากช็อตนั้น
จริงป่ะ
จริง
โอ้โห ก็เล่นตั้งกี่ take อ่ะ
ไม่กี่ take หลาย take
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคสามสี่
มัน ต้องมีเวลา
take เออเออ เออเออเออ แต่ช็อตนั้นสวยแสงสวยกล้องสวยทุกอย่างสวยหมดเลยอ่ะดีจัง
ใช่แล้ววีขอวีขอแบบชื่นชมพี่หมากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมวีรู้สึกวีประทับใจกับพี่หมากมากเลยอ่ะ
ทำไม
คือ
อ่ะ
คือวีรู้สึกว่า พี่คุยง่ายพี่ชิลแล้วพี่ตั้งใจ
โอ้ขอบคุณครับ
มันมีแบบเขาเรียกมี talent ด้วยแบบทุกอย่างมันรวมกันแล้วมันเลยส่งมากๆเป็นคนน่ารักอีกเลยแบบประทับใจมากๆเพราะเราไม่เคยคุยกันยาวขนาดนั้นอะจนกระทั่งวันที่เราถ่าย
ใช่
แล้วรู้สึกประทับ
ใช่
ใจที่ได้รู้จักค่ะ
เราใช่เราก็ประทับใจเพราะว่าเราก็เราก็พอไปถึงที่นั่นนะเราก็เห็นคนที่แบบ
ค่ะ
คนที่ตั้งใจทำงานจริงๆมาอยู่รวมกันไงเราก็เลยเอ้ยเราก็ต้องพุชตัวเองแล้วเราก็ต้องแบบ เอ่อทำยังไงก็ได้ให้มันง่ายที่สุดอะเพราะเวลาเราก็มีแค่นั้นนั่นแหละ
อื
เออ
ม
เราก็เต็มที่เราก็เต็มที่แหละ
เย้
อืม
ยังไงแล้วเอาอะไรกันต่อดีเพราะรู้สึกว่าก็ค่อนข้างครอบคลุมประมาณหนึ่งแล้วนะในเรื่องของเอ็ม
เย้ ใช่
วี
ก็ก็ฝากนี่แหละฝากให้คนไปช่วยกันอะไรปั่นปั้นปั่นวิวหน่อย
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งที่วีขำมาก ยื้อพี่หมากบอกว่ายื้อแล้ววีก็บอกว่ายื้อเพื่อ
เออ เออเออ
ตลก
เวลาแบบคือเวลาแบบปล่อยเพลงคือแบบ พร้อมกันเลยอ่ะ
คือตอนแรกพี่หมากรู้ป่าวว่ามันจะแบบมันจะปล่อยชนกันขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ก็คือตอนแรกรู้ว่าเพลงละครจะปล่อยใช่ป่ะพอละครจะปล่อยปุ๊บเออก็ก็เพลงยื้อพี่ก็ยังไม่ได้คิดอ่ะยังไม่ได้ลืมลืม
อืม
เอ็ม วี ของวีไปแล้วเลยอ่ะเออแล้วก็สักพัก
แล้วเราถ่าย แล้วเนาะ
ฮะเออใช่แล้วก็สักพักอ้าวเฮ้ยเพิ่งนึกได้ว่าเพลงวียื้อเพื่อแล้วยื้อกับยื้อเพื่อไม่ออกมาพร้อมกันเลย <laughs> คนไม่งงใช่ป่ะ
ไม่งงแล้ววีว่าตลกด้วยเพราะสำหรับวีวีรู้สึกเหมือนแบบ shot feel ตัวเองอะเหมือนพี่หมากกำลังบอกว่ายื้อ
เออ
และยื้อเพื่อแล้วมันดันตรงกับ character หมากเล่นเพราะพี่หมากยื้อเวลามากเลยในขณะที่วีบอกยื้อเพื่อ
<laughs> ก็ก็นั่นแหละฝากไปสองเพลงเลยแล้วกัน
ใช่ อ่ะให้ให้พี่หมาก
เรา
ครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะแยกจากกันไปแล้วจะให้พี่หมากไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินด้วย
โอเคให้พูดว่าอะไรนะ
ฝากผลงานฝากอะไรใดๆ message
อ๋อ ก็นั่นแหละก็อะไรดีอ่ะก็ฝากอยากฝากให้ทุกคนได้ลองฟังนะครับแล้วก็ลอง ดู เอ็ม วี ด้วยเพราะว่าเราสองคนก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ทีมก็ตั้งใจกันแบบสุดๆแล้วก็เราเราเราดูเองเรายังดูหลายรอบเลยเพราะว่าเราชอบชอบความสวยชอบชอบคุณ acting ชอบดูนู่นนี่ชอบเพลงนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันกับยื้อแล้วก็ งานของผมยื้อเอ้ยกับยื้อแล้วก็ยื้อเพื่อ
งงเองแล้วนะ ช่วงนี้ แบบคุณฮอตเหมือนกันนะพี่หมากคุณขึ้นเวทีของ
พี่
พี่
พีพีเออใช่เป็นเอ่อเซอร์ไพรส์ครับผม ก็งานเยอะงานอยู่ช่วงนี้
อืม ดีแล้วค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ยากจนค่ะ
โอเค <laughs> ใช่ อ่า
ได้ขอบคุณพี่หมากมากๆเลยมาไลฟ์กับวี
ขอ บคุณมากเลยยินดีมากๆเลยไว้ไว้มาคุยกันอีกได้
ได้เดี๋ยวเราเจอกันสิ้นเดือนนี้แน่นอน
yes
เจอกันค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะขอบคุณ
บายบาย
ค่ะ
ครับขอบคุณ
พี่หมากกด exit ไปได้เลยวีกดออกมาให้ไม่เป็นเพราะว่าเดี๋ยววีจะไลฟ์ร้องเพลงต่ออีกนิดหน่อย
โอ้โหโอเคสู้ๆครับ ดูเยอะ
ได้ระหว่าง คิวว่างๆหรืออยากให้วีร้องให้ฟังตรงนี้ก็ได้ถ้ายังไม่อยากไป
ๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแอบดูเดี๋ยวเราแอบดู
โอเควีไม่อยากรบกวนเยอะเหมือนกันโอเคขอบคุณนะคะพี่หมากบ๊ายบาย
ได้ขอบคุณครับบ๊ายบาย